สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะไปหาเห็ดกับแดงแล้วก็พี่ใหญ่นะครับ แล้วก็เสือ แล้วก็น้องต้นมันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปหากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาเห็ดกันเลยนะครับ ทุกคนไป ไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาตรงลำธารแล้วนะทุกคน ผมลงมาข้างล่างนี่ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ ผมตะโกนเรียกแดงหลายรอบแต่ไม่ได้ยินเลยนะทุกคน ผมก็น่าต้องขึ้นไปหาแดงก่อนนะ ดูดิ ลงมาข้างล่างเนี่ยโคตรไกลเลยนะ แต่ขึ้นเขาลูกนู่นมา น้ำน่าเล่นมากด้วยน้ำยังใสนะขนาดฝนตกอะนะทุกคนดูดิ ขนาดฝนตกนะครับทุกคน น้ำก็ยังใสน่าเล่นอยู่ ผมก็ได้มากับ น้องต้นมันนะครับ อังเทยเสีย พระ อังเทยเสีย นี่ครับผมจะกินน้ำนะ อย่าช่องพี่อย่าเทอย่ามาอังเทย อืม
อุ้ยเฮีย
รสชาติอุ้ยก็อร่อยมากเลยนะ น้ำธรรมชาติ นี่พวกแดงพวกแดงกับพวกพี่ใหญ่ก็ได้ ตามผมลงมานะ ผมเรียกตะโกนเรียกเมื่อกี้นะครับ อือหือ ดูครับทุกคนต้นไม้ใหญ่มากเลย อันนี้แค่ซีกเดียวนะ ผมก็เดินมาลงมาไกลอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็น้ำธรรมชาติไหลออกมาก็น่าเล่นมากเลยทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาเห็ดต่อนะ ผมจะถ่ายทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับทุกคนผมก็ได้แยกย้าย ออกมาหาเห็ดกันแล้วนะ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันคนละที่เลยครับ พอเมื่อเช้าคนเจอเห็ดโคนเยอะมาก เราก็เลย มาหาดูกันว่าเราจะเจอหรือไม่ครับวันนี้ แต่มันก็อันตรายด้วยนะครับ บรรยากาศก็มีเสียง เสียงพวกนกเสียงพวกอะไรเยอะอยู่นะทุกคน เฮ้ย เหมือนรอยมีคนมานอนนะทุกคนนะ เฮ้ย รอยแล้ว เหมือนมีรอยคนมานอนนะ แต่ไม่รู้ว่ามานอนทำอะไรนะทุกคน หรือมานอนเฝ้าเห็ดเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ตอนนี้พวกแดงก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ผมก็ได้เดินแยกออกมาหากันแล้ว อย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลุมอะไรครับทุกคน เป็นหลุมไหมนะ หลุมอะไรก็ไม่รู้อะ ตอนนี้เราก็ได้มากัน หกคนนะ ห้าคนนะทุกคนห้าคน เข้าป่าไปนี่ก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าคนหาเห็ดก็เยอะนะ โจรก็เยอะด้วย ยุงโคตรเยอะเลยครับทุกคน เข้าป่าแบบนี้ต้องระวัง ต้องระวังหลายอย่างนะทุกคนเพราะมันอันตราย ยิ่งการการหลงป่านี้อันตรายมากเลยครับ เพราะว่าเราอาจจะหลงก็ได้ เพราะป่ามันทป่ามันทึบมากครับ มีคนทั้งมาหาเห็ดและมาหาหน่อไม้ ตอนนี้ผมก็ได้เดิน แยกจากคนอื่นไกลเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาไปหากันด้านไหนครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ได้กลับมารวมตัวกับพวกเพื่อนแล้วนะ พวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆครับ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาตะโกนเรียกผมหลายรอบแล้วนะ
ครับผม
แต่ผมไม่ได้ยินเลยครับ
เขาก็เขาก็เออเรียกเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ผมไม่ได้ยินเสียงใคร
แต่ว่าไม่ได้ยินผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
ผมก็เลย
นี่พี่ใหญ่ก็กลับมาแล้ว
ใหญ่ก็มาเจอเห็ดไหมพี่
ไม่เจอเลยครับ
ไม่เจอเห็ดเลยนะ
แดงอ่ะแดงอ่ะ
แดงลงป่าอีกแล้วมั้ง
แดงลงป่าแล้วมั้ง
ไปคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียวพี่
เอาไม่เคยไปมาเลยเหรอ
ไม่ได้ไปเลยเมื่อกี้ผมเดิน
เอ้ยคิดว่าคิดว่ามีคนเสียงข้างบน จะไปแดงสิ
นู่น นู่นมีคนมาหาเห็ดเยอะอยู่ครับทุกคน
นี่นี่มีเสียงคนตอบรับอยู่
น้องน้องต้นไม้บอกเสียงฝั่งนู้นครับทุกคน
แต่เมื่อกี้ผมก็ลงนะลงกับพวกเพื่อนๆพี่ๆนะ
เมื่อกี้เขาเดินแยกออกไปคนเดียวนะที่นี่ไม่ใช่ป่าแถวบ้านเขาด้วยเขาเดินคนเดียวอันตรายผมก็เลยบอกเขาไปแล้ว
ใช่ครับทุกคน พอมาได้ยินเสียงใครเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินที่เหมือนกันนะครับผม
ไม่รู้ว่าผีบังตาบังหูหรือเปล่า
ใช่
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยครับ
ในในป่า
พี่ได้ตะโกนเรียกผมไหมพี่
เรียกไอ้รอบเลย
เออผมอยู่กับพี่ใหญ่นะผมยังเรียกเลยเมื่อกี้
เห็นไหม พี่ใหญ่ตะโกนเรียกผมเลยครับผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
มีกลิ่นหมาตายมั้ยกลิ่นเน่าๆอ่ะ
ใช่ พี่มีน้ำป่ะ น้ำเห็ดนี่
เฮ้ยนี่เห็ดตีนช้างอ่ะ
เออ
เห็ดเท้าช้างตีนช้าง
นี่เราก็ได้ เห็ด
เห็ด
น้ำเขาว่า
เห็ดเท้าช้าง
เท้าช้าง
แดงเขาว่า
นะครับ
เออ
มายำกินอร่อยนะอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่
ยำอร่อยพี่เขาบอกน้ำมันน้ำมันในเนี้ย
น้ำมันอร่อยนะ
ใช่โอ้ยมี
น้ำมีวิตามิน
อืม
ดอกเดียวอ่ะ
วิตามินซีอ่ะ
ใช่
มีมีดอกเดียวอ่ะ
ดอกเดียวพี่ผมเจอมันขึ้นอันเดียว
ใช่
ดอกใหญ่นะ แดงเรียก
ไม่ใช่พี่มีคนอยู่ข้างบนนู่นเอง
เอาเหรอ
ไอแดงก็ละไอแดงก็เลี้ยวไงเมื่อกี้
ใครอยู่ข้างบนไม่รู้อะ
พอพี่
ใครปะ
เนี่ย
กินมาพี่
ไม่มีคนตัดไม้
เออมีคนมีคน กินปะ
มากินดูก่อนดิ
มันกินได้
เคยกินแล้วแต่ว่า
ดูนอนนี้แซ่บอ่ะ
โอ้น้ำ
อ๋อเขาช่ำโอ้โหดู
ทุกคนดูครับ
อร่อยไหม
น้ำบริสุทธิ์นะวันนี้
จาก
อะไรพี่
นี่นี่กินได้กินในข้างใน
ธรรมชาติใช่ไหม จากธรรมชาติเลยใช่ไหม
กินวุ้นอ่ะ นี่ครับทุกคน
ทำไมเด็กแม่พี่ไปหามาไปยำกับพวกหัวหอมหอมแดงอือหือ
ใช่
อร่อยนะมันจืดๆอ่ะแต่มัน
กินแทนน้ำนี่
อือหือ
แก้กระหายน้ำนะพี่
ดูทุกคน
กินแทนน้ำได้เลยนะพี่เนี่ย
ใช่ขวางไง สารู้เหรอ
ผมผมเจอแค่อันเดียวนะครับดอก
ใช่ครับ
มันขึ้นดอกเดียวอ่ะ
ดอกใหญ่ด้วยครับทุกคน
แต่มันจืดอร่อยดีครับ
อืม
อ้าวไง
วุ้นธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลยครับ
อือหือ
ช่ำๆเลยครับ
เขายำกินนะไม่นะส่วนมาก
อืม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เราก็จะเดินตามหาเห็ดกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะได้สักกิโลไหม
สิบโลนะกล่าวไว้
อ๋อ เห็นแดงบอกว่าแดงว่าได้ยี่สิบโลครับผมจะแบกกลับเลย
ยี่สิบโลครับ
พอดีเลยผมเอาเปมาด้วยนี่ห่อเป
หนึ่งขีดจะได้ป่ะไม่รู้นะ
ห่อกลับกับเปเลยครับผม
โอเคครับทุกคนไปหาตามหาเห็ดกันต่อเลยครับ
ถ้าไม่พอก็ใส่กระเป๋านะ
โอเคครับทุกคนผมขอตัวกลับกันก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมเราก็ไม่ได้เห็ด
ไปกันเนาะ
แต่เราอาจจะไปหาอีกทีนะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เรากันด้วยนะครับขอบคุณครับ